คำเตือน เนื่องจากรายการต้องการส่งเสริมคุณธรรมและวัฒนธรรมไทยที่ดีออก จึงไม่สนับสนุนให้มีการใช้คำหยาบ หากพบถ้อยคำที่ไม่สุภาพ โปรดอย่าทำตามกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเล่าอยากบอกกับผมวางสิงห์ครับ
อยากเล่าอยากบอก ผมต้าหน้ามวยคนเดิมครับผม
แล้วนี้ครับเราก็มีอีกหนึ่ง topic ครับใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยคือบริษัทตอบเจอที่เวลาตอบเจอใครก็ไม่รักผมเป็นเพลงเปิดรายการ
ไปกินเพลงเปิดรายการ
ถูกต้องครับและในวันนี้ครับเรามีหนึ่ง
ครับ
topic ครับ
อยากมาเล่าอยากมาบอกให้ผู้คนได้รู้
ถูกต้องเป็น topic เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนครับหลายคน
วันนี้ ต้องบอกเลยว่าใจร้อนๆของคุณมันทำผมละลาย
ละลาย
อ้าวมาวันนี้ครับ topic ของเราคืออยากทราบว่าแดดเมืองไทยร้อนขนาดนี้แล้วแดดประเทศอื่นร้อนสู้เมืองไทยได้ไหมคะอ้าว
ร้อนขนาดนี้ นี่
เจ้าของกระทู้เขียนมาว่าไปไหนมาแดดก็ร้อน
ไปไหนมาไหนแดดก็ร้อนจนปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยแดดประเทศอื่นร้อนมากไหมอยากรู้มากๆเลยค่ะช่วยบอกกันหน่อยได้ไห
ไม่
ม เธอ ไปกิ๊กดู
เดี๋ยว
กูว่าใช่ก็คือเป็นเรื่องของอากาศที่ร้อนถามผมก่อนนะร้อนไหมร้อนมากเมืองไทย
ครับ ไม่ใช่เมืองไทยนะที่ร้อนอ่ะที่นี่แหละร้อนที่หายเลย
แอร์อยู่ข้างในไงประหยัด
โคตรร้อนเลยแล้วตอนนี้เข้าหน้าหนาวด้วยไม่รู้ว่าหน้าหนาวจริงเปล่า
ก็มันหนาวข้างใน ลึกๆ
เอาที่มึงสบายใจเอาที่มึงสบายใจ
ก็คือเรามาดูกันว่าเขาสงสัยว่าแดดเมืองไทยเนี่ยร้อนขนาดนี้
ร้อนขนาดนี้
อยากรู้ว่าประเทศอื่นร้อนไหมฮะไปดูกันเลยครับ
ร้อนขนาดไหนครับมา แถบแอฟริกา
แอฟริกาใต้
แถบแอฟริกาใต้ครับยิ่งกว่าผิวแทบไหม้
ผิวแทบไหม้ สู้ได้นะครับเคยไปอยู่รัฐตอนกลางของอเมริกาหน้าร้อนเนี่ยยิ่งกว่าไทยอีกเขาบอกว่าไทยจะร้อนชื้นแต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะร้อนแห้งๆลมพัดมาก็ร้อนวูบ
อ๋อ อันนี้คือเป็นตอนกลางของอเมริกาถ้าเป็นตอนใต้นี่จะเป็นไง
ๆตอนใต้ก็
แต่ร้อนร้อนจังหู้ยิ่งกว่าไทย
ปื้ตามอเมริการ้อนพันนี
พูดทำพื้นี่เมืองไทยร้อนพันพื้อันนี้เป็นอเมริกาใต้
้ โอ้ อเมริกาใต้ถ้าเป็นอเมริกาเหนือก็เอิ้นกระเจ้าร้อนขนาดนี้
ถ้าเป็นอเมริกาเหนือ เอิ้นข้าเจ้าร้อน
ร้อนมาก
ร้อนแต่นะเจ้านะอันนี้เป็นอเมริกาเหนือเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนครับหัวเช่าเช่ยสาวชีสาฉีเมื่อไหนนาโกเส
ฮอดฮอดฮอด ซูชิไหนมาฮะ ไปกิ๊กดู
เดี๋ยวนี้กูภาษาจีนอ่ะ
เพิ่งกลับมาจากจีนแดดไม่แรงเพราะเราเดินกลางแดดได้อยู่ค่ะแต่ว่าแล้วแต่สถานที่นะ
ครับผม ครับผม ไทยร้อนอย่างไรก็ไม่เคยได้ยินข่าวร้อนจนคนตายนะครับร้อนของต่างประเทศนี่ได้ยินเสมอๆเลยว่าร้อนจนคนตายเลยนะคะ
เฮ้ยคุณได้ยินข่าวทะเลทรายป้าที่แบบที่มันมีข่าวอะที่ขับรถไปแล้วก็หาทางออกไม่เจอแล้วก็ตายกลางทะเลทรายอะ
โอ้โห โอ้ยผมชอบเลยเรื่องนี้หนังเรื่องอะไรนะ
ไม่นี่เรื่องจริงนะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอของอะไรอ่ะ
นี่อย่าถามลึกสิก็ได้ถามว่าเคยได้ยินไหม
เดี๋ยว ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินก็จบก็เชื่อในสิ่งที่คุณพูดใช่
อ๋อไม่ก็คือมีจริงๆนะอ๋อโอเค
แต่มีจริงมีคนตายกลางทะเลทราย
อันนี้ถ้าแฟนคลับเห็นข่าวนี้แบบแชร์ให้ดูหน่อยอยากรู้
โอเค
อันนี้ฝากถึงแฟนๆด้วยเนี่ยตอนนี้มีอยู่มากมายเลย
400,000 กว่าคน
ชอบเราเหรอ
เกลียด
แต่ก็มีคนติดตามอยู่ตอนนี้
อ่ะถูกต้องเอาไปกันดูต่อไปฮะ
บ้ากินที่ต่อไปนะครับสดๆร้อนๆกันไปเลยครับผมพบกับเนื้อย่างจากเอทามนี่แม่มาน้าใหม่
รายการเขามึง
เมืองคูเบอร์เพอร์ตี
ดูเบอร์เพกี้
อ๋อคูเบอร์
มันอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ is
มันอยู่ทวีปใช
In the Coober Pedy town in the Australia is a hot man.
อุณหภูมิ40องศาบ้านเขาเนี่ยถือว่าอากาศดีเฮ้ย
เฮ้ยว่าชิคเอ้ยแต่ผมเข้าใจฝรั่งนะ อย่างฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบแดด แต่ถ้าเป็นพวกมังคุดอะไรเงี้ยเขาจะชอบร่มไงเขาจะชอบอยู่ร่มๆมากกว่าอันนี้ทึบไหมอันนี้ทึบเลยนะ
กูเนี่ยติ้ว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 สังเกตไหมประเทศไหนที่แดดร้อนมากไปอ๋อ
ครับผม
some country that very hot and the high of the will cold.
ครับแปลว่า <laughs> อย่าแปลว่าต้องมีที่เย็นและมีที่ร้อน
เออบางประเทศไหนที่มันร้อน
ร้อนก็ร้อนเลย
เวลาเย็นก็จะเย็นมาก
เย็นก็เย็น
ใช่ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละประเทศมันก็ร้อนหมดนะ แต่ว่าหลักๆประเทศที่ติดฮิตๆเนี่ยก็คือจะเป็นทางแถบ
แอฟริกา
แล้วก็จะเป็น
อินเดียอย่างงี้
อินเดียก็จะร้อน
ร้อน เมืองร้อน
และหลายคนก็สำรวจว่าเมืองไทยก็ร้อนเหมือนกัน
เมืองไทยก็ร้อน
คือปัจจุบันอ่ะเมืองไทยมันร้อนขึ้นจริงๆนะ
ใช่ใช่อันนี้คิดเหมือนกัน
เพราะว่าการที่เราทิ้งขยะลงทุกวันเนี่ยเราทิ้งพลาสติกลงไปเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเวลามันถูกเผาเนี่ยมันจะลอยขึ้นเกิดคาร์บอเนตคาร์บอเนตเนี่ยเวลาขึ้นไปกับจับกับก๊าซออกซิเจนด้านบนน่ะมันจะเกิดไคโปดิกอน
อันนี้
ไคโปดิกอนมันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีที่มันจะปกคลุม มันเกิดสภาวะเรือนกระจกเพราะเรือนกระจกเนี่ยทำให้มันเกิดไฮโปนิวกินีไฮโปนิวกินีมันคือการระเหยของก๊าซแบบ
ไฮโปนิกินี
ใช่ไฮโปดิวเยน
ไฮโปดิเยน
ไฮโปดิเยน
อันนี้คือเป็นส่งผลกระทบต่อมา
ระเหยออกแนวแฉ
ระเหยออกแนวแฉก
ถูกต้องเวลาเราสูดหายใจเข้าไปออกซิเจนที่เข้าไปมันทำปฏิกิริยาแอสโซปีตัสแอสโซปีตัสคือการตีกัน
คล้ายๆกันในคล้ายๆกันในตัดไหม
ในตัดเร็ว
เอาที่มึงสบายใจ เอ้ากลับมาเรื่องเราเมืองไทย
ใครๆก็ไม่รักพ้อง
ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเกิดนี่ก็ทำสับเฉย
มันกี้ติดตามทำเฉยเอ้ย
เมืองไทย
ใครๆก็ไม่รักพ้อง
ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเกิดนี่ก็ทำสับเฉย
มันกี้ติดตามทำเฉยเอ้ยตามทำเฉยเอ้ยเอ้ย
เสียงดังเหรอ
ชัวร์ไปเปิดดิ
เออไปขอโทษ
ไปเปิดดิ
มึงอะขอของห้องอะ
มึงกูกลัว
ถ่ายทำไม่ได้
กูเขินอ่ะ
ขอโทษนะครับ
ครับ
พอดีมีทางเจ้าของห้อง
เสียงดัง
ใช่ครับผม
ไม่ดังแล้วครับ
ครับผม
โอเคมึงเขาแจ้งแล้ว โดนสั่งปิด ก็เกิดเหตุการณ์ซึมขณะนี้รายการ YARK Channel ได้โดนร้องเรียนจากห้องติดกันนะฮะ
บอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าสถานการณ์นี้เราคงไม่สามารถถ่ายทำต่อได้
งั้นเทปนี้เราถ้าอยากอ่านต่อก็ให้เข้าไปในกระทู้ <laughs> ฝากถึงนิติบุคคลนะ ถ้ารายการกูดังกูจะเอาเงินไปทำสตูดิโอ แล้วมึงอย่ามาเกาะกูดัง เพราะฉะนั้นนะซีซั่นหน้าดู
ซีซั่นเลย
ซีซั่นหน้า
ใช้คำว่าซีซั่น
อ๋อตอนหน้าตอนหน้าช่วงหน้าเรา
ครับผม
topic นี้ถือเป็นโมฆะไป
ไว้ติดตามพวกเราใหม่ได้ใน EP หน้านะครับ อย่าลืมเช่นเดิมกด
Subscribe
Subscribe ก่อนละกัน
สับเบาๆ
สับเบาๆอย่าสับแรงนะ เดี๋ยวเขาด่าสับเบาๆนะ
ผมวาซินฮูกครับ
ตาดาวองครับ
ลาไปก่อนกับ YARK Channel อยากเล่า อยากบอก กูจะเอาเงินซื้อห้องข้างๆซื้อห้องมึงทุบเลี้ยงหมามึงคอยถ้ามึงจำหน้ากูได้นะแล้วมึงรู้ว่ามึงอยู่ห้องติดกูแล้วมึงเป็นคนแจ้งนะวันไหนที่กูดังนะกูจะแบนมึงคอยดู
โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Sahara! Yeah. Shut it! It's time to pop, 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 pop bottles. Let's get the